ห้อยอยู่นี่ไหม เออ
หนึ่ง นะ หนึ่ง สอง
หมดแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดกันนะครับทุกคน
วัด
วัดไหนคะ
ที่ไหน
วัดอะไรอะ
วัดพระเยียว
วัดพระเยียวตาสุนะครับ ใครที่อยู่ศรีสะเกษจะรู้
ใครอยู่ศรีสะเกษทักได้นะครับ
ครับ
พูดดิ
เราจะไปวัด
ตอนนี้เราจะไป
จะไปไหน จะไปกินข้าวหรือจะไปกินข้าววัดหรือจะไปทำบุญ
จะไปทำบุญครับ เดี๋ยวไปกินข้าววัด เดี๋ยวพระปากบานนะ
บาป
อันนี้ตัดออกนะ
เดี๋ยว
ตอบยัง
ตอนนี้นะทุกคน กำลังจะขับรถไปแล้วนะ
เขาอ่านยัง ยัง ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีเน็ต
นี่ทุกคน กำลังจะไปแล้ว กำลังจะไปแล้ว กำลังจะออกจากบ้านแล้ว ออกจากบ้าน
มาแล้ว ดูให้เพื่อนเพื่อนเห็นบรรยากาศหน่อย ข้างทางที่เราไป เออ ดูบรรยากาศเนาะ
พูดด้วยดิ
มีใครไปบ้าง
มีวัวนะลูก มีวัว
มีวัวด้วยนะครับ
บรรยากาศระหว่างทางนะครับ ก็จะมีทุ่งนา มีต้นมัน มีต้นยาง ป่ายางนะครับ
โอเค
ร่มรื่นมาก
ร่มรื่น
เอาไม่พูดเลยล่ะ พูดสิ
ก็มีป่านะครับ ป่ายาง ปะยางครับ ปะยาง ไม่ใช่หลุมรางครับ
คนละอันแล้วน่ะ
นี่นะทุกคน
เออ ปะยางมันยางรั่วแล้ว ปะยาง
ปะ ปะ มีน้ำมัน มีถังน้ำมันเอาไว้ให้คนเติมนะครับ ระหว่าง
เวียนหัวหมดแล้วมั้งคนดูอ่ะ
นี่ระหว่างทาง เราก็ขับรถนะครับ เห็นต้นกล้วย
เก้ง เจอเก้งอีกแล้ว หาอะไรกินไปแล้ว โอ้ มีสองตัว เดี๋ยวตัวแม่
เอามะม่วงกินด้วยดิ
พอดีแหละกูว่านั่นหมดก่อน ไม่ได้ซื้อหรอกน้ำพริก
ตอนนี้ก็กำลังขับรถนะครับ กำลังขับรถไปบ้านนะครับ
ไปวัด
ไปวัด ไปวัดนะครับทุกคน ขับบ้านไปวัด
ขับบ้านไปวัด ขับรถไปวัด
ขับรถไปวัด
ก่อนจะถึงวัดก็ถึงโรงเรียนบอสก่อน
บอส
ให้เพื่อนเห็นโรงเรียนหน่อย โรงเรียนบอส
นี่นะครับ โรงเรียน
โรงเรียนในป่า
โรงเรียน โรงเรียน
มะม่วงนี้มันไม่อยู่ข้างนอกนะ อยู่ข้างในนะ
เออ มันอยู่ปลายๆ แหละ ยอดมันอยู่ไหนก็อยู่ตรงนั้น
ต้นตั้งแต่พวกหนึ่งอยู่เรียนนั่นแหละ
เหรอ มันเป็น 100 ปีแล้วมั้ง
เออ
น่าไปกราบไหว้เป็น 100 ปีแล้ว
กราบไหว้กูก็ได้
100 ปีเหมือนกัน
เออ
100 ปีแก่แล้ว
ไงเขามาทำพ่อเขา
นี่ครับ
ตัดเกิด เออ เราไม่ได้เอาไม้กวาดมาเนาะ
เรามาทำพรุ่งนี้ก็ได้มั้ง
ได้
พรุ่งนี้เขาเล่นสงกรานต์เหรอ
พรุ่งนี้กลับแล้ว
หาซื้อชุดอันนี้หน่อยนะ
ตอนเย็นค่อยมาทำ กลับมา กลับมาค่อยมาทำ
สงกรานต์
ไป จะไปธุระก็ไปทำก่อน
นี่ถึงวัดแล้วนะครับทุกคน
เอากิ่งไม้
นี่พระนะครับ หลวงพ่อ
มีเณรด้วยนะ
แม่ก็เอาพวงมาลัยมาแล้วด้วยล่ะ
เออ ก็ไปไหว้ก่อน
เออ ขอไม้กวาด เอาน้ำเอาอะไรไป
จอดตรงนี้ก็ได้เนาะ
เออ ร่มๆ นู่นหลวงพ่อเดินไป
เณรครับ เณรหาวนอน มีเณรด้วย บอส
ไป
มาแล้ว
ให้พ่อถือดู ให้พ่อถือ แล้วก็ถือตะกร้ามา
สวัสดีค่ะ
งานติดฟัน ให้พ่อถือด้วย
นี่ นี่ โทรศัพท์
ตอนนี้ก็กำลังเดินนะครับ
เดินก้าวเท้าซ้ายหรือก้าวเท้าขวา
ไม่รู้เหมือนกัน คิดเอาเองครับ
เราเอาไว้เหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไหน แล้วอ่ะ โอ้ย บาง เนียงเคยบางเอง ปันทันเนียงมันเต้นเด้อ เออ อ๋อ นี่ค่ะ
วันนี้ก็กำลังเดินไปครับ
มา มา ไป เดี๋ยวไปสรงน้ำพระ
ไปสรงน้ำพระนะครับทุกคน
ไปวัดสรงน้ำพระ
พ่อเป็นคนถือมาให้ เดินมาสิ